สวัสดีครับ มาเจอคลิปที่สองครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปตอกเนื้อนะครับ ตอกเนื้อทั้งหมดนี่ครับ สองร้อยห้าสิบ บาททั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่คู่นี้มาถึงตรงนี้จะเป็นลงแลกเกอร์หนึ่งรอบ สามคู่นี้จะเป็นลงสองรอบ อันนี้จะเป็นใบใหญ่ อันนี้พิเศษหน่อย อันนี้ใบใหญ่พิเศษ ลงแรกแลกเกอร์รอบหนึ่ง สามร้อย บาทนะครับ ใบใหญ่มาก ใบประมาณ แปด มิล ขังข้อด้วย ดูนะครับผม ใบเล็ก นะอันนี้ไม้ดำ อันนี้เป็นลงแลกเกอร์สองรอบ นี่ก็สองรอบเหมือนกัน อันนี้ตอกใบใหญ่ อันนี้เป็นตอกใบใหญ่พิเศษ ประมาณนี้ สามร้อย นอกนั้น สองร้อยห้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาทหมดเลย พร้อมส่งปลายทางด้วยครับ ใครชอบก็ทักมาดูหรือแอดไลน์เข้ามาฟังเสียงครับผม โอเคครับผม สุดยอดครับ